สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยวนี้จะพามาทำแกงพะแนงเจ วัตถุดิบก็จะมีโปรตีนเกษตรเนื้อนุ่มบางท่านอาจจะเรียกเนื้อนุ่มหมูนุ่ม หรือว่าไก่อบลมควันเจนั่นเอง แล้วก็มีพริกแกงแดง มีกะทิ มีกะปิ แล้วก็หัวใจหลักคือกะปินะ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็มะเขือพวงขาดไม่ได้เลยนะครับผม เราก็จะแช่โปรตีนเกษตรกันให้นิ่มๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะ ประมาณนั้น ตั้งกระทะลงไป เทกะทิลงไป เคี่ยวกับพริกแกง ให้มีความหอมเลยนะครับผม หอม ค่อยๆเคี่ยวใจเย็นๆ ให้มันหอมนะผม เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกะทิแตกมัน แล้วก็เอาพริกแกงแดงลงไปผัดๆๆ ให้หอม พอหอมเสร็จแล้วนะผม นี่จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม โปรตีนเกษตร เดี๋ยวถ้าอยากสั่งซื้อก็กดใต้ลิงก์ได้ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เนาะ ประมาณนั้น แล้วก็สูตรวิธีทำจะลงใต้ลิงก์ด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับผม เราจะเคี่ยวกะทิให้มันแตกมัน พอแตกมันอะไรเสร็จแล้ว ผัดอะไรเสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาโปรตีนเกษตร พอพริกแกงมันหอมนะ เอาโปรตีนเกษตรใส่ลงไปแล้วคลุกกับน้ำพริก ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำมันหอยเจลงไปนะครับผม แล้วก็รสดีเจลงไป หัวใจหลักของเขาก็คือว่ากะทิต้องถึง ต้องมีความมัน ต้องมีความมัน แล้วก็อย่าลืมใส่กะปิลงไปนะ ที่สำคัญเลย อย่าลืมใส่กะปินะครับผม แล้วก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง น้ำขลุกขลิกเนาะ เสร็จแล้วชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการ เมื่อรสชาติโอเค ฉีกใบมะกรูดลงไป ใส่มะเขือพวงลงไป รสชาติของเขาจะมีความมัน มีความเผ็ดนิดๆ มีความเค็มหน่อยๆ มีความหวานนิดๆนะครับผม พูดง่ายๆว่าสี่รสเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ยังไงฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมก็ทำคลิปทำอาหารเจ สัตว์เลี้ยง การเกษตร การท่องเที่ยวเนาะ คลิปทำหลายอย่างนะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็เอาพริก หั่นพริกชี้ฟ้าเป็นเส้นๆโรยหน้านะครับผม อันนี้ผมจะทำแบบแต่งหน้า คือมันไม่สวย ข้างหน้าไม่สวย ทีนี้เราก็จะทำการตั้งกระทะลงไป ตักน้ำมันใส่นิดหน่อย แล้วก็เทกะทิลงไปนิดหน่อย แล้วก็พริกแกงแดงลงไปเคี่ยวจนมันแตกมัน เสร็จแล้วก็มาราด แล้วก็โรยหน้านะครับผม อันนี้ก็โรยหน้าโดยใช้พริกเส้นๆนะครับผม แล้วก็ราดน้ำลงไป อันนี้ก็มาทำ มาเขาเรียกว่าเอาบุญกุศลมาฝากพี่น้องทุกท่านแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือทำงานบุญ 6 วันเลย สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม มาทานด้วยกันนะครับผม ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ วันนี้ก็มาทำโรงทาน